ตำบลบ้านเหลื่อมที่เคารพกระผมในนามคณะกรรมการจัดงานโครงการวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีความยินดีและขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ กระผมขอกล่าวความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการโดยสรุปดังนี้ เทศบาลเป็นองค์กรที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขและสร้างความเจริญต่างๆให้แก่ประชาชนในเขตชุมชนเมือง ซึ่งถือเป็นกระบวนการพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมและพัฒนาได้ด้วยตนเอง เพื่อตระหนักถึงบทบาทและความสำคัญของการปกครอง รูปแบบเทศบาล กระทรวงมหาดไทยได้มีประกาศวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กำหนดให้มีวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนของ
บาลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล ลูกจ้าง พนักงานจ้าง และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน กระผมมีความยินดีเป็นเกียรติ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เทศบาลตำบลบ้านเหลื่อมในวันนี้ การที่เทศบาลตำบลบ้านเหลื่อมซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีบทบาทและภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งในการสัมพันธ์กับประชาชนในท้องถิ่น มีภารกิจหน้าที่สำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ตังพุทธังอภิภูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิภูชยามิ กาเลนะ ตังสังฆังอภิภูชยามิ
มังคลัญจะโยจามนาโคตกุณาสตาโตปาปะกะโหโตสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุตันตวิธินาทิตวามุนินตัวตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิเรกจวรังอติมาตะบัวกังชยมังคลานิภูเกตถาสมติอาตตุตานุนันตังทาวันติโยจนะปะทังคุริมาภวันตังเอเตปิสังปตมโนทิตวามุนินตัวตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุตลังอิวราปิยาจินจายตุ สวัฒนังกยกายมาเจสันเตนะโสมวิตินาทิตวามุเรนทุตวามุเรนโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอุภา มังมาจิตังภวังวิราตุ นาโสหิตายสัพพปานินังยมังคะเลอปรายิตบัลลังกังสุปมานันตุเตตังสุขโนสุโมโตจยุยิตังธรรมจาริ
เอาหายลงไป ภัตตานิ จะยุปัจจยานิ สัปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะยังพันเตข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหารกับทั้งบริวารอ่ะนี่แหละครับขยับคำว่าให้ชุดทั้งหลังเข้าไป ถวายน้ำ
ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอมาก็หลายปีแล้ว แล้วก็เป็นผู้ที่มีอายุ ก็หลายปีแล้ว บางครั้งบางคราวหลวงพ่อก็ ทะลนดาไปตั้งแต่หลวงพ่อเหมือนกัน แต่ก็ไม่คิดดูแล้วว่า ไปไม่รอด ทะลนดาคนเดียวไปไม่รอดต้องรับฟังหมู่ ในบางส่วน เออจะ มีเหตุผล ของเขาอยู่ทุกคน ที่พวกเราต้องฟังกัน เมื่อฟังกันแล้วก็รับไปคิด พรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังบัชิตังตุหังคิปะเม
ตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยันสุจยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปโม